สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินอย่างเต่า Podcast วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นที่น่าสนใจประเด็นหนึ่ง และน่าจะเป็นประเด็นที่เพื่อนๆหลายคนกำลังเจออยู่ คือการที่มีคนเกลียดเรา การถูกเกลียดมันเป็นเรื่องธรรมชาติของชีวิตมนุษย์อยู่แล้ว ซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมาก ถ้าเราต้องไม่ต้องพบเจอคนคนนั้นทุกวัน หรือต้องทำงานร่วมกัน แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้จริง ๆ มันก็อาจจะเป็นปัญหากวนใจในชีวิตได้ งั้นวันนี้เราจะมาเรียนรู้ที่จะจัดการกับสถานการณ์นี้อย่างถูกวิธีกันครับ ก่อนจะเริ่มฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จัดการคนที่เกลียดคน ศิลปะแห่งการอยู่รอดในโลกแห่งความขัดแย้ง ในชีวิตของทุกคนย่อมมีช่วงเวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับคนที่ไม่ชอบเรา หรือแม้กระทั่งเกลียดเรา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เพื่อนบ้าน คนในครอบครัว หรือแม้แต่คนแปลกหน้าในโลกออนไลน์ การรู้จักจัดการกับสถานการณ์เหล่านี้อย่างชาญฉลาดและสร้างสรรค์ จึงเป็นทักษะสำคัญที่จะช่วยให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุขและมีความสุข ทำความเข้าใจรากเหง้าของความเกลียดชัง ก่อนที่เราจะเรียนรู้วิธีการจัดการ เราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมคนถึงเกลียดเรา ความเกลียดชังมักจะเกิดจากหลายสาเหตุ บางครั้งอาจเป็นเพราะความอิจฉาริษยา ความกลัวที่จะสูญเสียตำแหน่ง ความเข้าใจผิด หรือแม้กระทั่งการที่เราทำให้พวกเขารู้สึกด้อยกว่าโดยไม่ได้ตั้งใจ ในบางกรณี ความเกลียดชังอาจเกิดจากการฉายภาพตัวเอง projection ที่คนเหล่านั้นเกลียดสิ่งที่ตัวเองมี แต่ไม่อยากยอมรับ แล้วมาโทษคนอื่นแทน หรืออาจเป็นเพราะพวกเขากำลังประสบปัญหาในชีวิตส่วนตัว และต้องการหาคนมาเป็นแพะรับบาป การเข้าใจสาเหตุเหล่านี้จะช่วยให้เราไม่นำเรื่องไปใส่ใจมากเกินไป และมองเห็นว่าบ่อยครั้งที่ความเกลียดชังนั้นไม่ได้เกี่ยวกับตัวเราจริง ๆ แต่เป็นเรื่องของความไม่สมบูรณ์ภายในจิตใจของผู้เกลียดชังเสียมากกว่า
กลยุทธ์การจัดการในระยะสั้น การรับมือทันที เมื่อเราต้องเผชิญหน้ากับคนที่เกลียดเรา สิ่งแรกที่ต้องทำคือรักษาความสงบสุขภายในใจ การตอบโต้ด้วยอารมณ์ หรือความโกรธจะทำให้สถานการณ์แย่ลงเท่านั้น หลักการ หยุด หายใจ คิด เป็นเทคนิคพื้นฐานที่มีประสิทธิภาพ เมื่อมีคนมาทำร้ายเราด้วยคำพูดหรือการกระทำให้หยุดการตอบสนองทันที หายใจเข้าลึกๆ แล้วให้เวลาตัวเองคิดก่อนจะตอบสนอง วิธีนี้จะช่วยป้องกันการพูดหรือทำสิ่งที่อาจจะเสียใจในภายหลัง การตั้งขอบเขตเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์สำคัญ เราไม่จำเป็นต้องยอมรับการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรม หรือการล่วงเกิน แต่การตั้งขอบเขตควรทำอย่างสุภาพแต่เด็ดขาด เช่น ผมเข้าใจว่าคุณอาจไม่เห็นด้วยกับผม แต่ผมขอให้คุณพูดด้วยความเคารพ การเลือกการต่อสู้อย่างชาญฉลาดก็เป็นสิ่งสำคัญ ไม่ใช่ทุกสถานการณ์ที่เราต้องตอบโต้หรือปกป้องตัวเอง บางครั้งการเงียบหรือการหลีกเลี่ยงอาจเป็นทางเลือกที่ดีกว่า โดยเฉพาะเมื่อเราต้องการรักษาความสงบในที่ทำงานหรือในครอบครัว กลยุทธ์การจัดการในระยะยาว การสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ การจัดการกับคนที่เกลียดเราในระยะยาวนั้น ต้องเริ่มจากการสร้างความแข็งแกร่งภายในจิตใจของเราเอง การเสริมสร้างความมั่นใจในตนเองเป็นรากฐานสำคัญ เมื่อเรารู้จักคุณค่าของตัวเอง เราจะไม่ปล่อยให้ความคิดเห็นของคนอื่น มาทำลายความภาคภูมิใจของเรา การพัฒนาทักษะการสื่อสาร จะช่วยให้เราสามารถจัดการกับความขัดแย้งได้อย่างมีประสิทธิภาพ การฟังอย่างตั้งใจ การพูดอย่างชัดเจนและตรงไปตรงมา และการแสดงความเข้าใจ แม้ในขณะที่ไม่เห็นด้วย เป็นทักษะที่จะช่วยลดความตึงเครียด และเปิดโอกาสสำหรับการแก้ไขปัญหา การสร้างเครือข่ายสนับสนุนก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน การมีเพื่อนฝูง ครอบครัว หรือที่ปรึกษาที่ให้กำลังใจ จะช่วยให้เรามีพลังในการรับมือกับความเครียดจากการถูกเกลียดชัง คนเหล่านี้จะเป็นกระจกสะท้อนให้เราเห็นคุณค่าของตัวเอง เมื่อเราเริ่มสงสัยในตัวเอง การพัฒนาสติและการฝึกสมาธิจะช่วยให้เราสามารถควบคุมอารมณ์และความคิดได้ดีขึ้น เมื่อเราฝึกฝนจนชำนาญ เราจะสามารถสังเกตเห็นความโกรธ หรือความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในใจ แต่ไม่ปล่อยให้อารมณ์เหล่านั้นมาควบคุมการตัดสินใจของเรา
การเปลี่ยนมุมมองจากเหยื่อเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์ หนึ่งในการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดในการจัดการกับคนที่เกลียดเรา คือการเปลี่ยนมุมมองจากการเป็นเหยื่อ ไปเป็นผู้ที่มีอำนาจในการควบคุมสถานการณ์ เราไม่สามารถควบคุมการกระทำของคนอื่นได้ แต่เราสามารถควบคุมการตอบสนองของเราเองได้ การโฟกัสไปที่สิ่งที่ควบคุมได้ จะช่วยให้เรารู้สึกมีพลังมากขึ้น แทนที่จะใช้พลังไปจับโทษคนที่เกลียดเรา หรือพยายามเปลี่ยนแปลงพวกเขา เราควรใช้พลังงานไปกับการพัฒนาตัวเอง การทำงานให้ดีขึ้น หรือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่น การมองหาโอกาสในวิกฤตเป็นอีกหนึ่งวิธีคิดที่มีประสิทธิภาพ บางครั้งการที่มีคนเกลียดเราอาจเป็นสัญญาณว่าเรากำลังก้าวขึ้นมา หรือทำสิ่งที่แตกต่าง การวิจารณ์อาจเป็นข้อมูลที่มีค่าสำหรับการพัฒนาตัวเอง แม้ว่าจะมาในรูปแบบที่ไม่น่าพอใจก็ตาม การปฏิบัติต่อศัตรูด้วยความเมตตาอาจฟังดูขัดแย้ง แต่จริงๆ แล้วเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพมาก เมื่อเราตอบสนองต่อความเกลียดชังด้วยความเข้าใจและความอดทน บ่อยครั้งที่ผู้เกลียดชังจะรู้สึกประหลาดใจและเริ่มคิดทบทวนทัศนคติของตัวเอง
การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ การสื่อสารกับคนที่เกลียดเราต้องใช้เทคนิคพิเศษ การฟังอย่าง active เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี แม้ว่าสิ่งที่พวกเขาพูดจะไม่น่าฟัง แต่การแสดงให้เห็นว่าเราพยายามเข้าใจความรู้สึกของพวกเขา อาจช่วยลดความตึงเครียดได้ การใช้ภาษาที่ไม่การโจมตีจะช่วยป้องกันไม่ให้สถานการณ์บานปลาย แทนที่จะพูดว่า คุณผิด ลองเปลี่ยนเป็น ผมมีมุมมองที่แตกต่าง การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ นี้จะสร้างความแตกต่างอย่างมาก การหาจุดร่วม แม้ในสถานการณ์ที่ขัดแย้งรุนแรง ก็มักจะมีบางสิ่งที่เราเห็นพ้องกันได้ การเริ่มต้นจากจุดร่วมเหล่านี้จะช่วยสร้างพื้นฐานสำหรับการสนทนาที่สร้างสรรค์มากขึ้น การยอมรับความรู้สึกโดยไม่ต้องเห็นด้วย เป็นทักษะขั้นสูงที่มีประโยชน์มาก เราสามารถพูดได้ว่า ผมเข้าใจว่าคุณโกรธ โดยไม่ต้องยอมรับว่าเราทำผิด การยอมรับความรู้สึกของคนอื่น จะช่วยให้พวกเขารู้สึกได้รับการเข้าใจ ซึ่งมักจะเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องการจริง ๆ การจัดการความเครียดและผลกระทบทางอารมณ์ การถูกเกลียดชังย่อมส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตของเรา การดูแลตนเองอย่างสม่ำเสมอจึงเป็นสิ่งสำคัญ การออกกำลังกาย การกินอาหารที่มีประโยชน์ การนอนหลับให้เพียงพอ และการทำกิจกรรมที่ทำให้เรามีความสุข จะช่วยสร้างความแข็งแกร่งให้กับจิตใจ การหาช่องทางระบายอารมณ์ที่เหมาะสมก็เป็นสิ่งจำเป็น การเขียนไดอารี่ การพูดคุยกับเพื่อนที่ไว้ใจได้ การออกกำลังกาย หรือการทำศิลปะ สามารถช่วยให้เราปล่อยความเครียดและความหงุดหงิดออกมาได้อย่างสร้างสรรค์ การปรับมุมมองเกี่ยวกับความสำเร็จก็เป็นสิ่งสำคัญ บางครั้งการที่เรารอดพ้นจากสถานการณ์ที่ยากลำบาก โดยยังคงรักษาศักดิ์ศรีและหลักการของเราไว้ได้ ก็ถือเป็นชัยชนะแล้ว เราไม่จำเป็นต้องเอาชนะคนอื่นเสมอไป การเรียนรู้และเติบโตจากประสบการณ์ ทุกประสบการณ์การถูกเกลียดชัง แม้จะเจ็บปวด แต่ก็มีบทเรียนที่มีค่า การสะท้อนตนเองจะช่วยให้เราเข้าใจว่าเราทำอะไรได้ดี และมีอะไรที่ควรปรับปรุง บางครั้งการวิจารณ์แม้จะมาในรูปแบบที่รุนแรง แต่ก็อาจมีเมล็ดแห่งความจริงที่เราควรพิจารณา การพัฒนาความเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์ จะช่วยให้เราจัดการกับความขัดแย้งได้ดีขึ้นในอนาคต เราจะเรียนรู้ว่าความเกลียดชังมักจะเกิดจากความกลัว ความไม่มั่นคง หรือความเจ็บปวดภายใน มากกว่าที่จะเกิดจากสิ่งที่เราทำจริงๆ การสร้างความยืดหยุ่นทางอารมณ์ เป็นผลประโยชน์ระยะยาวที่สำคัญ คนที่ผ่านประสบการณ์การถูกเกลียดชังมาแล้ว มักจะมีความสามารถในการรับมือกับความเครียด และความขัดแย้งได้ดีกว่า พวกเขาเรียนรู้ว่าอารมณ์เป็นสิ่งชั่วคราว และความเจ็บปวดจะผ่านไปได้
การใช้ชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรี การจัดการกับคนที่เกลียดเราไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ หัวใจสำคัญคือการรักษาศักดิ์ศรีและหลักการของเราไว้ ในขณะเดียวกันก็เปิดใจเรียนรู้และเติบโตจากประสบการณ์เหล่านี้ เราต้องจำไว้ว่า ความเกลียดชังของคนอื่นไม่ได้กำหนดคุณค่าของเรา สิ่งที่กำหนดคุณค่าของเราคือการกระทำของเราเอง ความใจดีที่เรามีต่อผู้อื่น และความพยายามที่เราทุ่มเทเพื่อทำให้โลกนี้ดีขึ้น การที่มีคนเกลียดเราอาจเป็นสัญญาณว่าเรากำลังทำสิ่งที่มีความหมาย กำลังยืนหยัดในสิ่งที่เราเชื่อ หรือกำลังก้าวออกจากเขตความสะดวกสบาย ในแง่นี้ศัตรูอาจเป็นครูที่ดีที่สุดของเรา พวกเขาสอนให้เรารู้จักความแข็งแกร่งที่แท้จริงของตัวเอง และช่วยให้เราพัฒนาเป็นคนที่ดีขึ้น สุดท้ายนี้เราควรจำไว้ว่า ทุกคนล้วนเป็นมนุษย์ที่มีความเจ็บปวดและความต้องการของตัวเอง บางครั้งความเมตตาและความเข้าใจ อาจเป็นกุญแจสำคัญในการเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นเพื่อน หรืออย่างน้อยก็ทำให้พวกเขาหยุดเป็นศัตรูกับเรา การใช้ชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรีท่ามกลางความเกลียดชังและความขัดแย้งนั้น เป็นศิลปะที่ต้องฝึกฝน แต่เมื่อเราเชี่ยวชาญแล้ว มันจะกลายเป็นพลังที่ช่วยให้เราเปล่งประกายในความมืดมิด และสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้างทำให้โลกนี้กลายเป็นที่ที่ดีขึ้นทีละเล็กทีละน้อย